โอเคครับ อันนี้จะมาเฉลยข้อสอบ PAT 1 ตุลา 52 นะครับ เป็นเรื่องของลำดับอนุกรม เขาบอกว่าพิจารณาข้อความต่อไปนี้ ข้อใดต่อไปนี้เป็นจริงกอไก่ ถ้าลำดับ an ลู่เข้าแล้วอนุกรมซิกมา n เท่ากับ 1 ถึง infinity ของ an จะลู่เข้า เรามาดูข้อกอไก่ก่อนละกัน ถ้าลำดับ an ลู่เข้าคำว่าลู่เข้าหมายถึงยังไงเอ่ย จริงๆมันมีทฤษฎีเลยนะครับ ถ้าลู่เข้าภาษาอังกฤษเรียกว่า convergent นะครับ ก็คือลิมิตที่ลำดับที่ลิมิต an หาค่าได้ เป็นค่าคงที่นะครับ ทีนี้เราบอกว่าตามทฤษฎีแล้วเขาบอกไว้ว่าถ้าลำดับ an ลู่เข้า และต้องเชื่อมด้วยคำว่าและนะครับ และลิมิต an เท่ากับ 0 n เข้าใกล้ตี้ แล้วจึงสามารถสรุปได้ว่าอนุกรม an หาค่าได้ หรือพูดง่ายๆก็คือลู่เข้า หรือพูดอีกอย่างหนึ่งก็คือ convergent นะครับ ทีนี้ในข้อนี้เนี่ยเขากำหนดมาแค่ว่าคำว่าลู่เข้า ทำไมล่ะ ทำไมลิมิต an มันจะต้องเท่ากับ0ด้วยอะครับ เรามาลองพิสูจน์กันดูว่าถ้าลิมิต an มันไม่ใช่0แล้วมันจะเกิดอะไรขึ้น พี่แบงค์ยกตัวอย่างง่ายๆเลยนะ เช่น an เท่ากับอนุกรมคงลำดับคงที่ก็คือเลข2 2 2 2 ไปเรื่อยๆ ถูกไหมครับ ดังนั้นถ้าพี่แบงค์หาซิกมา an น่ะ มันก็คือ2บวก2บวก2ไปเรื่อยๆเนี่ย ลิมิตของตัวนี้มันได้เท่าไหร่ครับ ลิมิต an n เข้าใกล้ตี้ ถ้าทุกๆตัวเป็น2ลิมิตของมันก็คือ2ถูกไหมครับ ทีนี้ถ้าซิกมาของมันนะมันคือ2บวกกันไปเรื่อยๆ กี่พจน์ก็ไม่รู้อ่ะ มันก็คือ2คูณกับ infinity ป่ะ งั้นมันก็ได้ infinity สิ แปลว่ามันหาค่าไม่ได้ถูกไหมครับ ตัวอย่างนี้ชัดเจนไหมครับว่าถ้าลิมิต an ไม่ใช่0แล้วอนุกรมมันจะหาค่าไม่ได้นะครับ อย่าลืมนะครับ สรุปแล้วมันจะต้องประกอบด้วยว่าถ้าลำดับ an ลู่เข้าและลิมิต an ต้องเป็นเลข0เท่านั้น จึงจะสามารถสรุปได้ว่าอนุกรม an จะหาค่าได้นะครับ ข้อกอไก่ข้อนี้จึงบอกได้ว่ามันผิด โอเคนะครับ ส่วนข้อขอไข่ล่ะ ถ้าพี่แบงค์ลองทำข้อขอไข่ ข้อขอไข่เขาบอกว่าถ้าซิกมา an ลู่เข้าแล้วอนุกรมตัวนี้จะเป็นอนุกรมลู่เข้าด้วยไหม ซิกมา n เท่ากับ1ถึง infinity ของ1บวก an ส่วนด้วย2กำลัง n พี่แบงค์บอกว่าถ้ากระจายซิกมาเข้าไปซิกมาสามารถกระจายการบวกการลบได้แต่กระจายการคูณการหารไม่ได้ตัวนี้ก็กลายเป็นซิกมา n เท่ากับ1ถึง t ของเลข1บวกกับซิกมา n เท่ากับ1ถึง infinity ของ an ส่วนด้วย2กำลัง n อุ๊ยพอพี่แบงค์เห็นแค่อันนี้ก็พอ มันคือ1บวกกันไปเรื่อยๆ infinity ครั้ง แปลว่าก้อนนี้หาค่าได้ไหมครับ มันหาค่าออกมามันกลายเป็น infinity เลยถูกปะ infinity พี่แบงค์ไม่สนใจหรอกว่าก้อนข้างหลังมันหาค่าได้หรือไม่ infinity บวกอะไรก็ได้ infinity ถูกปะ ดังนั้นข้อนี้ มันไม่สามารถหาค่าได้ จึงเป็นลำอนุกรมที่ลู่เข้ามันก็เลยผิดอะครับ ดังนั้นข้อนี้ข้อกอไก่กับข้อขอไข่เลยผิดทั้งคู่